มาถึงช่วงที่สองของรายการข่าวเด็ดแมเนเจอร์ครับเรายังมีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจที่จะมานำเสนอกันอีกเช่นเคยในเบรกนี้นะครับ
ครับ
เรื่องแรกนะฮะในเบรกนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกุนซือทีมชาติไทยนะครับ
ฮะ
ฟุตบอลไทยนะครับตอนนี้ก็มีข่าวกันมาหนาหูเหลือเกินนะครับ
อืม ครับ
ว่าจะมีการหาตัวโค้ชคนใหม่นะครับอ่าหัวหน้าผู้หัวหน้าผู้ฝึกสอนใช่แล้วครับนะฮะจากที่คุณซิโก้ก็
คนใหม่แทนซิโก้ อืม แล้ว
โบกมือ bye bye ไป
ลาไปว่างั้น
นะครับล่าสุดเนี่ยมีรายงานข่าวมาอย่างนี้ครับ
ครับ
โดยหลังจากที่คุณซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับได้ขอยุติการทำงานเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะครับ ก็มีคนมายื่นโปรไฟล์ขอคุมซับทัพช้างศึกนะครับอย่างไม่ขาดสายเลยครับล่าสุดนะคนนี้เลยฮะโอ้โหถ้าแบบว่าแฟนฟุตบอลอังกฤษน่าจะรู้จักกันดีครับ
ครับ อืม
คนนี้เป็นมือขวาของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันอดีตผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็คือคุณเรเน่มูเลนสตีนครับ
ฮะ อืม
เข้ามาพบกับนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็คือพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับเพื่อมายื่นโปรไฟล์ให้สมาคมพิจารณาในการคุมทัพช้างศึกครับผม้
โอ ครับ
โดยก่อนหน้านี้ครับอดีตกุนซือทีมชาติไทยอย่างวินเฟรดเชฟเฟอร์และก็อดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนชุดแชมป์ซีเกม สองพันสิบห้า โชคทวีพรหมรัตน์ก็เป็นอีกสองคนนะครับที่ได้มีโอกาสเข้าพบเช่นกันนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าทางด้านของสมาคมฟุตบอลนะครับจะเลือกใครและจะมี
ครับ อืม
มีคนมาสมัครเพิ่มขึ้นอีกหรือไม่
โอ้ครับก็ต้อง
นะครับกุนซือคนไหนที่กำลังว่างงานนะครับทีมชาติไทยเราพร้อม
ไปยื่นใบสมัครกันได้
มายื่นใบสมัครกันได้ครับ
ว่าอย่างนั้นนะครับมาของผมนะฮะมาลุ้นกันว่าเขาคนนี้จะรักษาเข็มขัดได้หรือไม่
ครับ ใครครับเจ้าของร้านเข็มขัด
อ๋ออยู่แถวสวนจตุจักรนั่นเองไม่ใช่
อ๋อเหรอฮะเอ้าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เขาคนนี้เนี่ยก็คือเจ้าแหลมนะฮะศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น
อ๋อ
เจ้าของแชมป์ซูเปอร์ฟลายเวทของสภามวยโลกนั่นเองนะครับ
ครับผมแล้วไงฮะ
เมื่อเมื่อทางด้านของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี นะฮะมีคำสั่งให้ทำการชกรีแมตช์ก็คือชกอีกครั้งหนึ่งกับ
ครับผม
โรมันกอนซาเลสอดีตเจ้าของเข็มขัดชาวนิการากัว
อื
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ศรีสะเกษก็เอาชนะคะแนนโรมันกอนซาเลสนักชกที่สถิติไร้พ่ายนะฮะ
ม
สี่สิบหก ไฟท์
ครับ
พร้อมกระชากเข็มขัดแชมป์รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทแล้วต่อมามีการประท้วงของไทเก้นและก็
อ๋อ
เค ทู Promotion
เอ้า
ที่ร่วมจัดการชกของกอนซาเลสมาหลายไฟท์
อ่ะฮะ
มีผลทำให้ศรีสะเกษต้องป้องกันแชมป์โลกกับกอนซาเลสอีกครั้งในทันทีที่หายจากความบอบช้ำ
อ๋อ
ก่อนหน้านี้นะฮะศรีสะเกษก็ออกมายอมรับว่าไม่หวั่นที่จะมีการรีแมตช์กับกอนซาเลสเนื่องจากตนชอบมวยสไตล์บุกแลกเช่นนี้มากกว่ามวยที่มีการชกรัดกุมอีกด้วย
อ๋อก็คือสรุปก็คือว่าที่ยอมให้รีแมตช์เพราะว่าผู้จัด
ยังไง อ่า
ผู้จัด
นั่นน่ะสิ
ประท้วงเหรอ
นั่นน่ะสิน่าคิดนะครับ
อ๋อเหรอ เออนะครับ
แต่ว่าศรีสะเกษก็ยอมรับนะฮะแต่โดยดีก็สู้กันไป
อ่าก็ก็จะได้จะได้ดูกันอีก
อื
แน่นอนครับสำหรับการรีแมตช์นะครับปิดท้ายพาไปชมความสวยงามของดอกไม้กันที่จีนครับโอ้โหผมบอกได้เลยนะว่า
ม ครับ ฮะ
สวยจริงๆครับสำหรับดอกนี้เลยฮะเขาเรียกว่าดอกผักน้ำมันครับ
อ่า อืม
โดยเป็นภาพถ่ายมุมสูงของทุ่งดอกโหยไฉ่หรือว่าดอกผักน้ำมันนะครับบนพื้นที่กว่า สี่พัน ไร่ในอำเภอชิงหวาครับเมืองไทโจวมณฑลเจียงซูครับแต่ละที่นะฮะแปลงวางตัวนะฮะที่แต่ละแปลงเนี่ยถือว่าวางวางผักเนี่ยดอกชนิดเนี้ยอย่างสวยงามเลยนะฮะสลับกับพื้นน้ำครับ
อืม
ประกอบบรรยากาศนะฮะโอ้โหธรรมชาตินี่แบบสุดยอดมากเลยนะฮะ
แม่ ฮะ
เพราะทุกคนนะฮะโอ้โหต่างก็มาเที่ยวกันที่นี่ครับกลายเป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมนิยมมากเลยฮะดูจากถนนนะฮะ ตอนนี้นะฮะเปรียบเสมือนกับลานจอดรถชั่วคราวเลยเพราะว่าคนมา
อ๋อจอดไปดู
เพียบ นะฮะ
อืมฮะ
ก็เดินมาโอ้โหตามสไตล์นะครับพอจอดรถปั๊บก็เที่ยวชมชักภาพกันเก็บภาพบรรยากาศที่ดีไปให้ลูกไปให้หลานดูไปโพสต์กันใน
อ่า
Facebook อ้าวจีนไม่มี Facebook นะฮะ
ไม่มีครับมีแต่หวยอะไรอะหวยปัวอะไรสักอย่างอ่ะ
โดนไป อ่าอะไรของเขานะฮะ โอ้โหถ้าใครชอบล่องเรือชมวิวนะครับก็มีบริการให้เช่นกันครับก็ถือว่าเป็น
แม่เราน่าไปเที่ยวน่าไปเที่ยว
อะไรฮะ เอาเลยฮะตอนนี้วีซ่าจีนนะครับผมได้ข่าวมานะฮะว่าช่วงนี้นะโอ้โหรอคิวกัน
ว่า
สุดยอดมากเลยครับสำหรับคนที่จะไปเมืองจีนนะฮะ
งั้นเก็บไว้ก่อนปีหน้าค่อยไป
เอาเดี๋ยวหมดหมดเทศกาลนะทำไง
หมด อ๋อไม่รอรอดูปีหน้าไงคุณแหม
อ๋อตอนนี้ดูภาพไปก่อน
อ่าดูภาพไปก่อน
นะครับ
นะครับและนี่ก็คือเรื่องราวข่าวเด็ดที่น่าสนใจประจำวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถตามไปอ่านต่อได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แมเนเจอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ
อย่าลืมนะครับคลิกเดียวรู้เรื่องอ่าน Manager Online สวัสดีครับ
สวัสดีครับ